สวัสดีครับ ก็มาดูแบตรุ่นนี้ ตัวนี้เป็นแบตของ FB ในตระกูล S Series อันนี้เป็นรุ่นเล็กสุดของแบตเตอรี่ FB นะครับสำหรับรถยนต์มาดูกัน รุ่นนี้ก็คือโมเดลก็คือ S500L หรือโค้ดสากล 46B19L นะครับ ตัวนี้เป็นแบต maintenance free หรือ MF ก็คือไม่ต้องเติมน้ำกลั่นตลอดอายุการใช้งานนะครับ แต่ถ้าเกิดรถที่วิ่งเยอะๆเนี่ยก็เปิดเติมได้นะครับ ตัวนี้สามารถเปิดเติมด้วยดึงสติกเกอร์เทปอันนี้ออกนะครับ ก็จะเจอจุกเติมนะครับ มี 6 รูเติมใช้เหรียญขันในการเติมนะครับ รุ่นนี้มีตาแมวนะครับ ตาแมวดูสถานะไฟอ่อนไฟเต็ม ตัวนี้ทำเฉพาะขั้ว L ขั้ว L ก็คือบวกจะอยู่ด้านนี้นะครับ ลบจะอยู่ด้านนี้ รุ่นนี้ใช้สำหรับรถเก๋งเล็กนะครับ ตั้งแต่ 1,000 ซีซีถึง 1,500 ซีซีมาดูสเปคเจ้ารุ่นนี้นะครับ นี่จะเป็นรุ่น S500L 46B19L 12 โวลต์ 35 แอมป์ฮาว CDA แจ้งมา 370 CDA แต่ CDA วัดจริงเนี่ย ส่วนใหญ่จะเกิน 400 นะครับ สินค้ารับประกัน 1 ปี รุ่นนี้มีขนาดความกว้างคือ 125 มิลลิเมตร ความยาว 189 มิลลิเมตร ความสูงจากฐานถึงขั้ว 227 มิลลิเมตร น้ำหนัก 10 กิโลกรัมนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับรถ Honda Jazz Honda City Honda BR-V แล้วก็พวก City Hybrid รุ่นใหม่ๆ HRV Hybrid รุ่นใหม่ๆ ก็ใช้รุ่นนี้เหมือนกัน แล้วก็ใช้ใน Mitsubishi Mirage Attrage แล้วก็ Xpander นะครับ ใน Suzuki Ciaz Celerio Ertiga แล้วก็ใน Toyota Vios แล้วก็ Avanza ก็ใช้ได้นะครับ ตามท้องตลาดทั่วๆไป CDA ไม่ค่อยสูงนะครับ เฉลี่ยอยู่ประมาณ 280 CDA ถึง 350 CDA แต่เจ้ารุ่นนี้เนี่ยของ FB เนี่ยค่า CDA เกิน 400 นะครับ ยิ่ง CDA ยิ่งสูงเนี่ยก็ยิ่งใช้ได้ทนนะครับ เดี๋ยวลองมาวัดค่า <coughs> CDA ของแบตรุ่นนี้ ผมจะใช้เครื่องวัดตัวนี้นะครับโอเค รุ่นนี้ตั้ง 370 CDA นะครับ ตั้งตามที่โรงงานแจ้งมา ตั้งเสร็จกด Enter เพื่อ test <coughs> ตัวนี้วัดได้ 12.6 โวลต์ 418 CDA ความต้านทาน 6.69 มิลลิโอห์ม ก็ถือว่า CDA ค่อนข้างสูงนะครับ ในแบตไซส์เล็กตัวนี้ ครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นเป็นของ FB นะครับ ในตระกูล S Series โค้ดรุ่นก็คือ S500L โค้ดสากล 46B19L นะครับ ตัวนี้ก็เหมาะมากสำหรับพวกรถเก๋งเล็ก หรือพวกเรือแข่งก็ใช้ได้นะครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้ น้ำหนักโอเคนะครับ ประมาณ 10 กิโล